ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ เราก็มาอยู่ที่หน้าถนน ถนนสุมนเทวราชหน้าโรงแรม ภูคาน่านฟ้านะคะ โรงแรมนี้นะคะ ที่ทาง เขาเรียกว่าอะไรนะคะตระกูลล่ำซำได้ซื้อไปนะคะ นี่ก็เป็นโรงแรมประจำจังหวัดน่านนะคะ โรงแรมเทวราชนะคะ เราก็กำลังจะมาตลาดกันนะคะ ก็เป็นชุดตลาดเช้านี้ค่ะ น้องพราด้าเบาๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะนี่ก็เป็นทางเดินที่เดินไปตลาดนะคะ
เริ่มกันเลยนะ
ค่ะแม่ค้าแม่ขายก็จะมาสลงสลงอะไรมาขายกันแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกหมูปิ้งพวกข้าวเหนียวนะคะ ที่สามารถใช้เป็นชุดใส่บาตรได้นะคะ ก็จะมีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค everything is good around here is good weather โอเค
ตลาด
ผักเอยอะไรเอยก็วางขายกันไปนะคะ นี่คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนั่นนี่โน่นว่ากันไปค่ะ นี่ก็เป็นขนม ที่เขาขายขนมอะไรนะคะ พูดไม่ถูกค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ คนก็พลุกพล่านพระก็เริ่มออกบิณฑบาตกันแล้วนะคะ นี่คือชีวิตชาวจังหวัดน่านตอนเช้าๆนะคะสวัสดีค่ะก็เป็นแผงขายดอกไม้นะคะ ต่างๆนานาก็จะมีขนมไหว้พระอะไรด้วยนะคะ ดอกบงดอกบัวค่ะ ว่ากันไปนะคะ แม่ค้าแม่ขายค่ะ ดูสิคะปิ้งกันยิ่งกว่าค่ะกล้วยปิ้งค่ะค่ะน่าทานขนมตาลค่ะน่าทานมากเลยค่ะ พี่ขอซื้อถุงนึงก่อนนะคะ
สิบบาทค่ะหนู
แค่สิบบาทเองนะคะ only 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 ten cent ค่ะ นี่พี่พิมก็มาเดินตลาดนะคะ ก็มีเราได้อะไรมาบ้างคะก็เป็นขนมนะคะ ขนมนู่นนี่นั่น กรุบกริบค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพี่พิมจะได้อะไรนะคะ เรามาติดต่อกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ มีชนีคนหนึ่งค่ะมาตลาด ใส่ชุดนอนมาตลาดค่ะ ขอบคุณมากค่ะกินกับผักหวานค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็มีปลาแห้งด้วยนะคะ เป็นเครื่องแกงต่างๆ ที่เราจะต้องซื้อกลับเมืองประเทศอเมริกานะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ พี่วินคลึกครื้นมากเลยค่ะ
โอเค
พี่วินยังไม่ได้เลยเลยค่ะ เดี๋ยวพี่วินจะต้องไปหาซื้อก่อนนะคะ อาหารเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราก็มาซื้ออาหารสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีพวกปงพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่วินก็จะมาซื้อปลาทอดปลาทูทอดกับน้ำพริกมีผัดนั่นผัดนี่นะคะ เดี๋ยวก็ว่ากันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะพี่วินก็ได้แล้วนะคะ ปลาทอดน้ำพริกกะปิแกงเขียวหวานค่ะ แน่นหนึ่งไปหมดเลยค่ะ ข้าวสวยผัดเปรี้ยวหวานทุกอย่างค่ะกลับแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้อาหารเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่บาตรเช้านี้กันนะคะ ดูค่ะว่าเราใส่บาตรเราจะมีอะไรใส่บาตรนะคะ น้องมิ้นค่ะ พี่ทำตาม request น้องมิ้นแล้วนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะเจ้าเจ้าไม่รับมาบาทเจ้า มิ้นค่ะ จ้าคุณพี่เอา ไหนดีค่ะ จ้า สามสิบค่ะ จ้าเอากล้วยค่ะถุงละยี่สิบค่ะลูก ค่ะ ยายมาขายกล้วยให้กินเด้อ กล้วยให้กิน ค่ะใส่ถุงแป๊บนึงค่ะ จ้า นั่งขยับหน่อย วัดป่าคุณพี่จ๋าวัดป่ามาแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถวาย
ทุกเช้าๆเขาก็จะมีพระนะคะ มาบิณฑบาตเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็น ค่ะ โดยรอบนะคะ ทั่วไปค่ะ นี่ก็จะเป็นคนทาง พ่อค้าแม่ขายก็มานั่งเป็นเส้นอาหารจัดเต็มมาเลยค่ะ สะดวก easy ง่ายขึ้นเลยค่ะเองค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราก็เสร็จแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่รถนะคะ อาหารการกินก็แน่นฟลอร์ไปหมดเลยค่ะ แต่มีไม่ถ่ายหน้าค่ะ ถ่ายถุงอาหารแล้วกันค่ะ ชีไม่อยากเป็นสื่อค่ะ เพราะเมื่อวานชีมาที่เมืองน่านถ้ามาเจอเพื่อนๆพี่น้องแฟนคลับโอ้โหเขาก็เข้ามาคุยด้วยอะไรยังไงอย่างเงี้ยชีบอกโอ้ my gosh อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ พี่พิมต้องขอตัวขับรถก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
ตอนนี้เรา
ก็ขับรถกลับบ้านนะคะ เป็นชิวๆอีกอันนึงค่ะขับ Toyota Vios ค่ะตัวใหม่ค่ะ แต่คิดถึงน้อง Beamer ที่อเมริกามากเลยค่ะ convertible แต่ก็โอเคค่ะ สะดวกสบาย ชีวิตตอนเช้าที่เมืองน่านค่ะ ดูสิคะเงียบ ชีวิตแบบว่าชิลๆมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ขับรถก่อนนะคะ บ๊ายบาย